เช้านี้มาขึ้นสกายวอล์คอัยเยอร์เวงเบตงนะครับ ก็บรรยากาศ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ ตี 5:35 พระอาทิตย์กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ มองเห็น แสงทอง
ระวังนะคะ ระวังลื่นนะคะบนกระจกนะคะ
แสงทองกำลัง
ระวังด้วยนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ ระวังลื่นนะคะ
นะฮะตอนนี้ก็หมอกลง ค่อนข้างจะ เบาบาง ไม่ถึงกับ มืดทึบนะฮะมองเห็นทิวเขา อากาศดีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 20 องศานะฮะประมาณดูก็กำลังเย็นๆสบาย นะครับเย็นๆสบาย นะครับ นะฮะตอนเดิน พื้นที่กระจกนี่จะเป็นไอน้ำนะครับ ก็จะระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าจะลื่นเดินจะลื่น นะฮะต้องค่อยๆเดินเกาะราว นะฮะกันล้มกันลื่น นะครับ ตอนนี้เราจะรอ ดู จังหวะที่พระอาทิตย์ขึ้น ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับฟ้าไม่มีเมฆ นะครับ หมอก นะฮะกระจายไปทั่ว นะฮะตอนนี้เรากำลังรอ อาทิตย์แสงแรก ที่สกายวอล์คอัยเยอร์เวงเบตงนะครับ เดี๋ยวเรารอพระอาทิตย์แป๊บหนึ่งนะครับ บรรยากาศโดยรอบ ก็สวยงามดีครับ มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเสียดาย เหนือพระอาทิตย์จะเป็นชั้นหมอก ขวางกั้นทัศนียภาพ ความสวยงามของ ทะเลหมอกนิดนึงนะฮะข้างล่างจะเป็น ทะเลหมอก สวยงามมาก นะครับ
สวยนะเนี่ย ชัดมันชัดกว่าที่นู่นนะที่นู่นมีกระจกทำไมมีกระจกกั้นไว้อยู่ แล้วมันก็สูงกว่าด้วยมันก็ต่ำ
เอาเบียร์มาตรงนี้มา